มาหาเหรียญผู้บ่าวเลี้ยงควายสันดอกอย่าสิไปคิดอีหยังหลาย <laughs> ไอ้บุญจันทร์อยู่หน้าบ่เนาะโอ้ยผู้ใดล่ะเนี่ย ลา แม่ตูเป็นผู้ใด
เอา
ไอ้
อุ้ยว่ามันเสียงปลาแหลมที่สนอกบ่แมนตัวนี้
แม่นแม่นแม่นหน้าไอ้บุญจันทร์บ่
แมนอยู่จ้าน้าไอ้บุญจันทร์ล่ะแต่ว่าไอ้บุญจันทร์แล้วบ่อยู่มันมีธุระอีหยังเนาะฝากความไว้อีกได้ตัว
อันว่าสิมาเล่นน้ำเล่านี่ล่ะ
โอ้แล้วบ่อยู่ดอกจ้า
โตเป็นผู้ใดก็เคยเห็นหน้าเห็นตาอยู่
เอ้า ข่อยก็ว่ามันข่อยเคยเห็นหน้าเห็นตาเจ้าคือกันเด้ น้องสงสัยสงคุณว่ามันคนเคยเห็นอุดมอายสิแมนบอ
อืม
ลูกเถาพอกำนั่นแต่ก่อนเลี้ยนหวมสันโตฉันนั่นลูกพอกอง
ฮะ
อายจือบัวตองได้บอแล้วเจ้าแมันไออุดมบอ
ไออุดมแล้วเนี่ย
อีหลีติ
เออ
อุ้ยแม่นอยู่สันบออาย
แมน
โอ้ยคือเป็นจังซี่ตั้งแต่เฮาเข้าโรงเรียนนำกันเจ้าก็จังแต่งตัวผู้ชายอยู่หาเธอใหญ่ขึ้นมาเจ้าอีหยังมาใส่
ไงขึ้นมาไอเป็นกระเทยตัวละ อัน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 ตัวบัวตองวะตี
จ้าบัวตอง
โอ้ยเอาบัวตองเรียนหนังสือน้ำกันกับบ้านตะกี้ตี
คุณน่ะละ
โอ้ยไงเป็นสาวปานนี้ตีละ
โอ้ยมันกระโดดแล้วเนาะ
ตะกี้ตัวผู้น้อยๆผู้ให้ผู้ให้ฉีมูกให้เล่มเลอยู่ จำบ่ได้ตีละตั้งตะกี้อยู่ในห้องเรียนไอ้ก็ยังกำโตในตัวดมอยู่หันเด ตะกี้ตัวขี้แตกในห้องมูเหม็นเบิดห้องหันบอก
เอาแม่นเจ้าสิเว้าแม่นก็ความเก่าความหลังนะแม่
ไอ้ก็ย่านจำบ่ได้
จำได้มันก็จำได้อยู่นั่นล่ะแต่ว่าบทตอนอยากอายผู้อยากอายคนมันเจ้าสิเว้ามาเฮ็ดหยัง มีซ้ำนี่ติธุระของเจ้านั่นน่ะ
เอา โอ้ซ้ำนี่ก็สิอายสันติ
อายละ
คือจังซี่ดอกล่ะไอ้มานี่หน้านี่ก็อยากฮู้ว่า เลี้ยงไอ้บุญจันทร์นั่นล่ะ
แล้วไอ้บุญจันทร์
อืมเดี๋ยวนี้เขาเจ้าซาเบิดบ้านตัว ว่า
ซาว่าจังไหน
ว่าเอี้ยวาสนาหนีออกจากบ้านเขาเจ้าสงสัยว่าไอ้บุญจันทร์นี่ลักพาโตไปแม่นอยู่บ่
โอ้ย อายเจ้าอย่าสะบอกแห้งเลยฮะถ้าผู้อื่นได้ยินมันสิบ่ดี
อ้าวสิบ่ดีจังใด
อายถ้าเจ้าเว้าเรื่องไอ้บุญจันทร์มาบัวตองก็อุกอ่างอยู่ดอกครอบครัวบัวตองก็ทุกทุกบ่ฮู้จักว่าสิหันหน้าไปปรึกษาผู้ใดได้มีแต่แต่เรื่องแต่เล่าอะไรก็ได้
มันเป็นจังไดล่ะเว้าสู่ฟังมันกันนะ
อี ถ้าจะฮู้แล้วจะยังมาหยอกมาเย้ยครอบครัวของบัวตองเด้อสิเว้าสู่ฟัง
สิยอสิเยยจังไดอย่างนั้นเนาะเฮาก็เคยเป็นหมู่กันตัวหามีปัญหาแนวใดอ้ายก็สิได้แก้ไขปัญหาซอยตัวล่ะ
บัวตองฟังความเบาสังเกตเบิ่งโตเขาอุดมเจ้าต้องเป็นห่วง โอ้ยคุณพี่หากบ่ล่วงหลอกหล่อสิขอเว้าเล่าสู่ฟัง ยกอดีตแต่ครั้งอายยังบ่ไปเรียนครอบครัวเงินของฉันอยู่กันสบายบ้าง
อืม
บาดว่าทางโตอายอุดมใช้ไปเรียนต่อ ปัญหามีเริ่มก่อพอเกิดกินแต่เหล้าแล้งเต้านำแต่เบียร์ เล่นพนันพำเพียเสียหอดให้หน้าสวน แล้วยังสวนตบตีเคยอยู่ดีกะไว้วุ่น แม่นเจ้าหยับมาหยังก็เดียวนี่
เพิ่นบอกให้ยับ
ผู้ใดล่ะ
นั่นผู้เสียดำๆ <laughs>
มันทางหอนไอ้อย่ายับหนีแน่
เป็นจังไดก็
พ่อบัวตองอดีตเคยหาปนเป็นโจรเลียค้าไทยคดีเคยก่อไว้บิดาไทยนับบ่ไหว เดี๋ยวนี้พอโชคลายกำไรตามตีดบอดสนิทสองตาให้หน้ากะเมิดสิ้น เป็นหนี้สินซุ้มเจ้าจากเมื่อใดสิมาเอาบัวตองเว้าหาความซื้อ หากินไปแต่ละมือตามพื้นยากจน อีกอันหนึ่งย่านแต่หลีกบ่พ้นปัญหาพี่บุญจันทร์เมื่อนี้วันสำคัญเพิ่นนัดกันอยู่เฮือนเจ้า พ่อกำนั้นเพิ่นสิเอาไปเว้าปรับไม่ให้แล้วทั่ว อ้ายบุญจันทร์หากบ่เป็นคนตัวเพียงแต่ถือกใส่ลาย อุดมอายให้ซอยเหลือ เอ้ยพี่เอ๋ย ครอบครัวเป็นจังสีบ่มีดีจักอย่างเพียงแต่หารับจ้างบางมือเพื่อประทังซื่อๆนี่ละชีวิตครอบครัวบัวตองมันก็เป็นจังซี่ไดอุดม
ป่านนั้นที่บ่ตอง เอาบ่เป็นหยังดอกถ้ามีปัญหาแนวนี้เดียวอาจสิแก้ปัญหาซอยเด้อ
ถ้าอายสิแก้ปัญหาซอยบัวตองก็ขอบคุณล่วงหน้าเด้อแต่ว่าจักสิแก้ได้ซ้ำใดละอายมันเรื่องใหญ่ขนาดได้เดียวนี่
ก็สิพยายามละแม่บ่ให้เพิ่นให้ปรับใหม่ๆซั่นตัวล่ะ แต่ว่าอ้ายสิบ่ค่อยได้อยู่โดนแล้วว่าที่นี่แม่
บ่ได้อยู่โดนมื้อนี้ซั่นบ่
อืมมื้ออื่นก็สิไปกรุงเทพแล้วเด้จังนี่
มื้ออื่นสิไปกรุงเทพ
อืมไปเรียนต่อกรุงเทพเนาะ
โอ้ยอายถ้าอายมีโอกาสได้เรียนอายก็ไปเรียนต่อซะ
แต่ว่าอ้ายคิดยากคิดยาก
คิดยากอีหยัง
คิดยากก็ไปกรุงเทพแล้วสิคิดฮอดคนนะ
คิดฮอดผู้ใดละอาย
คิดฮอดผู้สาวนั่นแหละ
โอ้ยผู้สาวทางไหนน้อบัดนี้น้อ
เอาบ่ไกลบ่ไกลพ่อมัดเต้นฮอดนี่ล่ะ <laughs> สาวบัวตองนี่ล่ะ
บัวตองนี่บ่
อืมอืมอืม
โอ้ยอย่าจะมาหาตีคิวใส่ไรเถอะผู้ใดสิเอาน้อผู้เอาเป็นกระเทยวันนี้แม่
เอากระเทยเขาก็สิเศร้าตัว
อายสิเศร้าเป็นกระเทย
ตัวก็สังเกตเบิ่งคิ้วกับทรงผมอายเนี่ยเป็นหยังมันแม่นขึ้นแม่นขึ้นละเด้อยันนี่
บัวตองก็ว่าอยู่ดอกอายถ้าอายเศร้าใดอีหลีมันก็เป็นผลดีแก่อายนั่นล่ะพ่อใหญ่กำนันแล้วก็สิดีใจดอกถ้าอายเศร้าใดนั่นนะ
ช่างว่านี่ล่ะล่ะพ่ออายนี่อายคนเบิดบ้านเบิดเมืองเลยเด้อยัน
กันนั่นแล้วถ้าอายเว้าจังสันอีหลีนะถ้าอายเศร้าเป็นกระเทยได้อีหลีนั่นนะบัวตองกสิรับพิจารณาอยู่ดอกอาย
แสดงว่าตัวให้ความหวังอายแม่นบ่ล่ะ
ให้อยู่ความหวังนะแต่ว่าอายสิเฮ็ดได้บ่เท่านั้นล่ะ
อายสิพยายามแต่ว่ามื้อนี้อายเว้าโดนนำบ่ได้เด้
สิไปไสว่าสิส่วนกินข้าวง่ายน้ำกันอยู่แหม
อายลอยอีพอมา อีพอสิด่าอายเด้นี่
บ่
อืม
นี่มันกระโดนบ่แห้งแล้วเนาะสันอายก็ขึ้นเมื่อบานซะบัวตองก็สิลงไปหาสอนก่อน
เอาจังซี่คันตัวตัวอยากติดต่ออายก็บ่ยากติดต่อเอื้อชื่นก็ได้เด้อ
บ่
เป็นแม่ซื้อให้
เอาแล้วบ่กลับกรุงเทพนั่นซั่นบ่
โอ้ยเราอยู่ถ้าแก้แค้นอายเพราะนั้นเราว่า
โอ้จ้าบ่ยากดอก
อืมแต่ตัวเฮาก็ไปตัวละ
จ้าปะ
ไป รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงาน เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซซาโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเป๊โดยไม่ได้อะไร บอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นยามย้ำข้าหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไปขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน พักเรื่องผู้หญิง จะขอจริงใจให้งาน ขอพวกความฝัน เรียกขวัญกับพื้นหัวใจตั้งปานิท่านไว้บอกหัวใจคักแน่หลังจากเป็นผู้แพ้มาเร็วอย่าเดินสาวได้เอินที่มือละใส่ไล่ป่าคนหัวใจมันยาอย่านาอย่ามายุ่ง มุ่งสู่งานลูกเดียว ไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใด ผู้หญิง ในเมืองไทยขอเว้นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจอาจารย์ แต่เป็นการป้องกัน กลัวรักร้าวรานซ้ำรอยจะตรากตรำทำงานให้หนักอยากให้ความรักตามมาซ้ำออยคิดแต่งานทำแต่งานมาเลื่อนลอยอย่าให้ถอยไปคิดถึงคนใจดำเตือนใจย้ำให้ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแท้ต้องเฮานั่นแน่นอนยามเดือดร้อนได้นอนอุ่นอุ่นตากขอเวลาโซผักรักใจอย่ามากายขอพักใจนิ่ง ไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงดอกนา แต่เพราะกลัวมารยาจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิม พาหัวใจขมขื่นจำศีลพาชีวิตปิดเทอมหากพร้อมเมื่อใดจึงเริ่มก็ปิดเทอมหัวใจชั่วคราวทำงานละเจ้าหางตั้งต้นไม้พักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นผู้รักลวงน้ำตาลวงยุนเคยปวงน้ำสาวขอทำงานให้ลืมเขา เรื่องผู้สาว ที่เศร้า ไว้ ไปละ